สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการถักเปียนะคะ โดยใช้ผักตบชวานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องเอาผักตบชวานะคะ มาฉีกเป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดปลายให้แหลมแบบนี้ สามเส้นนะคะ เปียสาม เราจะใช้สามเส้น แล้วเดี๋ยวเราจะมาถักกันค่ะ นี่นะคะ เอามาแบบนี้รวมแบบนี้นะคะ เป็นสามเส้นค่ะ ขั้นตอนการถักเปียสามนะคะ ก็หยิบผักขึ้นมาสามเส้นนะคะ ผูกปมแบบนี้หาที่ยึดนะคะ วิธีการก็คือซ้าย เอาซ้ายทับขวาก่อนนะคะ แล้วก็ขวาทับซ้าย ถักแบบนี้นะคะ อ่า ถักแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ดึงหน่อยนะคะ ดึงให้แน่นนิดนึงนะคะ นี่ เราก็จะได้เปียสามแบบนี้ สวยๆค่ะ ไว้ทำเชือก ไว้มัดกล่องพัสดุได้ มัดสินค้าที่เราเป็นของขวัญได้นะคะ นี่นะคะ ต้องซูมหน่อยนะ นี่ค่ะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ จะได้เปียสามแบบนี้ เราจะใช้นิ้วช่วยกดนะคะ เปียมันจะได้ไม่ไม่เบี้ยวนะคะ ให้ให้เป็นเส้นตรง นี่ค่ะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ ทำจากผักตบชวานะคะ เหนียวคงทนค่ะ สีก็สวย นี่ค่ะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ เราสามารถเอาไปใช้ทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ผักตบชวา อาทิเช่นกระเป๋า ที่นอนแมว กันกระแทก นี่ค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ เปียสาม อันนี้คือเปียสามจ้ะ เรียบร้อยค่ะ เปียสามของเรา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เราจะถักยาวแค่ไหนก็ได้นะคะ เราก็